หัวหน้า บอกทำความเคารพครับ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีครับนักเรียนหกทับ หนึ่งนะครับที่หน้าตาดีที่สุดในสายชั้นแล้วเนาะที่น่ารักด้วยนะครับสำหรับชั่วโมงนี้นะครับเป็นการเรียนการสอนในวิชา ปิงปองนะครับหรือเทเบิลเทนนิสนะครับจากสัปดาห์ที่ผ่านมาเราได้เรียนรู้เรื่องของการส่งลูกไปแล้ว นะครับสัปดาห์นี้เราจะเรียนรู้เรื่องของการตีลูกหน้ามือ ก่อนอื่นก่อนใดนั้นเดี๋ยวขอเช็ครายชื่อนักเรียนก่อนหัวหน้าห้อง เพื่อนวันนี้ ขาดเรียนกี่คน
มีรีเบย่าหนึ่งคนแล้วก็มีปรินทร์นะ ไม่ค่ะปรินทร์ค่ะ
อ่าปรินพรกับวินยาเนาะสองคนนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวให้เพื่อนตามเรียนตามเก็บสอบทีหลังได้ไม่มีปัญหา นะครับอ่าสำหรับ ชั่วโมงนี้นะครับเมื่อกี้บอกไปแล้วว่าเราจะเรียนรู้เรื่องของการตีลูกหน้ามือนักเรียนว่ามีความสำคัญไหม สำคัญแบบใด สำคัญอย่างไรบ้างไหนใครตอบได้ ใครตอบได้ ใครตอบได้บ้าง มีไหม มีไหมลูก ตอบได้ไหมครับ ตอบได้ไหม ไม่มีผิดไม่มีถูกเอาเลยตอบได้เลยอิสระ
จะได้โต้กันได้
อ่า มีความสำคัญคือเราจะได้แข่งขันหรือเล่นอย่าง สนุกนะครับได้รู้จักการโต้กันนะครับสร้างความสนุกในการเล่นนะครับถ้าสมมติว่า ผู้ต่อสู้หรือเพื่อนเราเนี่ยเวลาเราเล่นเนี่ยเพื่อนเขาตีได้แล้วเราตีไม่ได้เป็นไง ใคร fail fail ทั้งคู่ถูกไหมเออเพราะฉะนั้นแล้วความสำคัญมันมีหลากหลายแล้วก็สามารถนำไปทำไมได้ นำไปทำไมได้พัฒนาครับ นำไปใช้ในการ แข่งขันถูกต้องเลยนะครับนำไปใช้ในการแข่งขันยกตัวอย่างเช่นที่เราแข่งขันไปก็คือ กีฬาภายในถูกไหมกีฬาสีของเรานั่นเองเห็นไหมครับได้แชมป์ด้วยนะเออยินดีด้วยนะครับอ่ะ นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเรียนรู้นะครับโดยการฝึกการตีลูกนะครับโดยมีจังหวะการตีลูกดังนี้นะครับนี่คือนวัตกรรมของครู เนาะ นวัตกรรมเลยเอาไว้ให้เราฝึกให้เราตีได้ นะครับฝึกท่าทางที่ถูกต้องหนึ่งเลยท่าจะต้องยืนให้ถูกโดยยืนแบบเท้า เท้า เท้าอะไรลูก เท้านำเท้าตามใครที่ถนัดมือขวาเท้าไหนนำหน้า เท้าซ้ายนำหน้าเล็กน้อยนิดเดียวยืนแยกเท้าออกประมาณ หนึ่งช่วงไหล่หรือมากกว่าเล็กน้อย นะครับใครที่ถนัดมือขวาเท้าซ้ายนำหน้าใครที่ถนัดมือซ้ายให้เท้า ขวานำหน้าเล็กน้อยนะครับ ครูถนัดมือขวานะครับเวลายืนแยกเท้าประมาณหนึ่งช่วงไหล่ นะครับ จังหวะต่อไปถ้าเตรียมย่อเข่าลงโน้มตัวไปด้านหน้า ย่อเข่าลงโน้มตัวไปด้านหน้า นะครับมองคู่ต่อสู้มองลูกที่จะมาหาเราเวลาเราตี นะครับถ้าเตรียมยกไม้ขึ้นระดับ ระดับอกนะครับระดับอกนั่นเองนะครับย่อเข่าโน้มตัวมอง จังหวะที่หนึ่ง เหวี่ยงแขนไปด้านหลัง พร้อมกับบิดเข่าบิดลำตัว เตรียมหนึ่ง ลักษณะนี้จังหวะที่สองเหวี่ยงแขนเหวี่ยงไม้พร้อมกับไม้สัมผัสกับลูก follow through ตามนี่คือจังหวะที่ สองนะครับเตรียม หนึ่ง สอง นะครับนักเรียนจะสังเกตได้ว่าหน้าไม้ทำไมถ้าเปิดเยอะเกินไป ลูกมันจะทำไมครับ ถ้าเปิดเยอะเกินไปลูกมันจะ เวลาเราตีเตรียม เปิดนี่คือเปิดหน้าไม้ ตี ลูกมันจะอะโดถูกไหมครับอ่ะผมขอลูกหนึ่งลูก ขอบคุณครับ ต่อไปถ้าเราปิดหน้าไม้มากเกินไปนี่คือการปิดหน้าไม้ ลูกไปไหน ตกพื้นถูกไหมเตรียมเตรียม หนึ่งกดหน้าไม้ เป็นไงครับ ลงด้านล่างถูกไหมเพราะฉะนั้นแล้ว เราเปิดหน้าไม้ให้มันพอดีที่เราจะส่งลูกจากหน้าไม้ข้ามตะข่าย ข้ามตะข่ายไปลงแดนแดนของ คู่ต่อสู้นะครับหรือเพื่อนที่เราเล่นด้วยแค่นั้นเองนะครับในการตีนะครับมีด้วยกันทั้งหมดสองจังหวะก็คือหนึ่งถ้าเตรียม เตรียม หนึ่ง สองบิดลำตัวเตรียมหนึ่งสองแค่นี้นะครับเดี๋ยวหลังจากนี้เราฝึกทักษะพื้นฐานแล้วเดี๋ยวครูจะให้ตีกับโต๊ะ นะครับตีกับโต๊ะเลยเนาะโดยโดยเดี๋ยวจะแบ่งให้เหลือเป็นสี่กลุ่ม นะครับสี่กลุ่ม แล้วตี ตามคอร์ดนะครับเดี๋ยวค่อยแจ้งอีกทีหนึ่งอ่ะทั้งหมดยืน แถวนี้เป็นหลักของช่วงแขนแถวไปเลยลูก เออ โอเคนิ่ง ทั้งหมดขวาหัน ขวาหัน สองช่วงแขนทางขวาขยายออกไปเลยเออสองช่วงแขนทางขวาขยายออกไป อ่ะทั้งหมดซ้าย หัน ซ้ายหันครับ ไม้ปิงปองวางไว้ที่พื้น เออเรายืดกล้ามเนื้อก่อนเนาะเพื่ออะไรยืดกล้ามเนื้อเพื่อ เพื่อ เพื่อลดการบาดเจ็บนะครับในการเล่นกีฬานะครับทุกอย่างอ้าวพร้อม ยกมือขึ้นยืดขึ้นมา นับหนึ่งถึงสิบนับ โอเคมือลงต่อไปแยกเท้าออกมือเท้าเอว ยกมือขึ้นมามือซ้ายยกมือซ้ายขึ้นมามือซ้ายโน้มไปทางขวาครับ ค้างไว้เออ เยี่ยมมากเยี่ยมมาก เออบางคนไม่เคยทำเลยเนาะ โอเคเป็นข้าง บางทีมันก็จะดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กหน่อยนะ ครับ ยืดเยอะๆหนักไปเยอะเออ โอเคต่อไปมือขวามือขวาเท้าด้านหลังมือขวามือซ้ายกดครับ เยี่ยมมากเลย อ่าต่อไปเปลี่ยนข้าง นับด้วยกัน ต่อไปมือขวา มือขวา แขนซ้ายพับนับ เปลี่ยนข้าง ต่อไปมาขาข้างซ้ายยกขึ้น พับ ดันเข้าหาตัวนับยืนนิ่งๆนับ ดีมาก อ่ะต่อไป นับ นิ่งๆนิ่งๆเออ โอเคขาซ้ายเหมือนเดิมยกขึ้นมา ยกขึ้นมานับ ขวา ขวา นับ ซ้ายด้านหลัง กางแขน กางแขนกางแขนนับ เอาเปลี่ยนข้าง กางแขน นับ เออมีคนจะบินแล้ว เยี่ยมมากเลยต่อไปต่อไปต่อไป ก้มแตะปลายเท้าค้างไว้ นับ เยี่ยมมากโอเคตบมือให้ตัวเอง ต่อไปหยิบไม้ปิงปองขึ้นมา หยิบไม้ปิงปองขึ้นมา ต่อไปเราจะฝึกทักษะการตีลูกหน้ามือนะครับแบบเปิดจังหวะก่อนทำค้างเอาไว้นะครับ ถ้าเตรียม พร้อมนะครับเป่านกหวีดถ้าเตรียม เตรียม พูดด้วยเตรียม แยกเท้าออกประมาณหนึ่งช่วงไหล่ เออยืนแยกเท้าออกประมาณหนึ่งช่วงไหล่กว้างได้ครับกว้างได้เล็กน้อย แต่ไม่ได้กว้างจนเกินไปแบบนี้ลักษณะนี้เออนะครับเอาแบบพอประมาณนิดเดียว นะครับย่อเข่าโน้มตัว ไม้ปิงปองนะครับอยู่ที่ระหว่างอกของตัวเองถือแค่มือเดียวอีกมือนึงประคองไว้เพื่ออะไรทรงตัว นะครับทรงตัวให้ตัว balance นะครับ พูดตามนะเตรียม เตรียม หนึ่ง ค้างไว้ครับค้างไว้เลยค้างไว้เลย อ่าโน้มตัวย่อเข่าอยู่นะโน้มตัวย่อเข่าอยู่นะ ค้างไว้นะครับสวยงามมากเยี่ยมมากเลย เยี่ยมมากเยี่ยมมากค้างไว้ค้างไว้ก่อน ค้างไว้ก่อน ดีมากเลยครับ ต่อไป สองค้างไว้ บิดลำตัวค้างไว้นะครับดู เท้าโลโลทู โอเค เตรียม เตรียมเตรียม เตรียม หนึ่ง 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 ตอนนี้จะดูหน้าไม้ดูหน้าไม้ใครเปิดเยอะจนเกินไป ดูหน้าไม้ใครเปิดเยอะเกินไปเออลักษณะนี้ เยี่ยมมากเยี่ยมมากครับดูหน้าไม้ อยู่อย่างนี้นะ เยี่ยมมาก ต่อไปสอง บิดลำตัวบิดลำตัวโอเคค้างไว้ค้างไว้ลูกค้างไว้สองแล้วไม้ไปไหนแล้วไม้ไปไหนแล้ว ไม้อยู่ทางด้านหลังแล้วถูกไหม follow ไปแล้ว follow ไปแล้วเออ follow ไปแล้ว อ่าโอเค กลับสู่ท่าเดิมผ่อนคลายผ่อนคลายผ่อนคลาย ต่อไปนะ แบบเมื่อกี้ปิดจังหวะต่อไปเปิดจังหวะเปิดจังหวะคือทำต่อเนื่องเลยเตรียม หนึ่งสองเตรียมหนึ่งสองต่อเนื่องเลยนะพร้อมนะสิบครั้ง